วันนี้ผมมีความลับสำหรับปืน Trogon มาบอกแฟนคลับทุกๆคนครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นความลับที่ทางเกมไม่ได้เปิดเผยบอกคนดูที่เล่นเกม FreeFire นะครับ คือ Trogon เราเนี่ยมีการ buff มา ก็คือ buff ลูกระเบิด buff ความเสียหายมา 15% คือแรงขึ้น แล้วก็บวกระยะมาอีก 10% แต่ ความลับมันก็คือ ยิงหัวง่ายขึ้นครับทุกคน คือ Trogon เนี่ยเหมือนล็อกหัวเลย ผมเนี่ยจะพาคนดูไปดูเกมที่ผมเนี่ยเล่นกับแฟนคลับทางบ้านนะครับทุกคน ก็คือเป็น FC ใน stream นี่แหละ แล้วปรากฏว่ามันล็อกหัวครับ Trogon แบบล็อกหัวง่ายมาก ไม่รู้ว่ามันเป็นข้อผิดพลาดของทางเกมหรือเปล่านะ ทุกคนเนี่ยถ้าไปลองเล่นแล้วเนี่ยลากหัวง่าย หรือคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์ก่อนไปรับชมกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
อืมเอง
ไม่มีคนลง
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้ว
เอ้ยมีอยู่นี่มา
หนึ่ง
ขอของหน่อย ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มาหนึ่ง
ปืนมัน ใต้เท้า เจ็บ ใต้เจ็บ
ไม่เจ็บคู่เลย ดาว แต่ตรงนี้มีสองตัว
เจ็บ
ให้เจ็บอีกตัว เอา
Wipe out.
สวยสวยสวย
ขอบคุณนะ
ไม่มีเกาะไม่เกาะ
เพื่อนเราไปลงไกลมากเลยอีกคนหนึ่ง
อืมแยก
ลงสภาเลยอะ สภาสภา มีปืนสลิงดรอปด้วย
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
อุ้ย มีคน ดาว
Dominating.
โทก้อนดีกว่าตอนนี้
โอ้โห
อะไรนะพี่
เปล่าซื้อปืนสลิงเฉย
เห็นตัวเดียวอ่ะตรงนี้ ซื้อ VSS ด้วยดีกว่า ไปแท่นกัน ร่าแบบตอนนี้ มีคนอยู่ตรงไหน อุ้ย เฮ้ยอันนี้พื้นเลยนี่หว่าไม่ใช่รอยด้วย อุ้ย
อ๋อ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แล้วมัน
Unstoppable.
เป็นคือ
เอา
อีกตัววะ
เนินข้างล่างเนินขวามือตรงไอ้วอลฟ้ามีนะพี่ 2-3 ตัวได้มั้งข้างบน
โหพวก น่าจะโดนโถม
ข้างบนสอง
ค่าหัวไม่ขึ้นเลย
ดาวหนึ่ง ไอตัวข้างล่างดาวเอ้ยมันยิงสลิงลงมาชุบกัน ผมไม่มีกระสุนปืนไกลแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมเข้าไปช่วย
ข้างบนดาว
สวย มีกลางถนนตรงผมอะ
อ้าว
อ๋อแย่แล้ว
ขอของหน่อย
ไม่เห็น
อยู่ชิดเลยไหม
ใช่มันอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
พี่ซ้ำไปยัง
ซ้ำไปตัวหนึ่งแล้วแล้วก็อยู่ข้างใต้ฐานอีกตัวหนึ่ง แล้วว่ามันลงไปเล่นข้างล่างแล้ว
ต้องมันโหนสลิงไปคนละสาย
คนละตัว ตัวนั้นน่าจะโหนสลิงไปแล้ว
Rampage.
อย่าไป
พี่มาลงศพเดิมได้นะแล้วรอดูบนฟ้า มันน่าจะมาใหม่ มันไปเข้าไปชุบอยู่ในโรงกัน
อืม
ขอของหน่อย
ขอของหน่อย
ศพอยู่ไหนวะ
Killing spree.
คนมีของตี้มันเหลือคนเดียวแล้ว เราเข้าไปหามันเลยไหมในโลกัน นี่อยู่ไหนเนี่ย เขียนเดิมเนาะ
ไปดิ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
อาจจะเจออาจจะเจอ
หนลิงดีกว่า
ถ้าปักถึงนี่เฟี้ยวเลย
นี่ไงมัน ยืน
วางประตูวาร์ปแล้ว
แอร์ดรอป โอ้
อยู่ไหนอ่ะ
ขอของหน่อย
โห เนี่ยข้าง
เฮ้ยใต้เท้าผมก็มีนะ ดาวหนึ่ง อุ้ยดาวว่ะ
ๆมันอ้อมอ่ะที่เดิมที่เดิมเลย มันอ้อมมาเร็วเกิน
โอ้ยดาวเลย
ขอของหน่อย
โดนใครลอดวะ
อืม ตายเลย
เพื่อนเรามีเหรียญไหม
มีตัวมา
สวยคิดหน่อย น่าจะต้องไปแลกที่เปิดคลัง
ขอของหน่อย
มันไม่
มันเห็นพี่หรือยัง
ไปที่คลังแสง
ของอยู่นี่
พยายาม
ขอของหน่อย
มันนั่งอยู่มันน่าจะไม่เห็นจุด
มาแล้ว เท้าพี่ขึ้นอ่ะอยู่หลังเดียวกับพี่เหรอ
โอ้ โหบัก อีตัวผู้หญิงโคตรเจ็บอ่ะ
เฮ้ยมันออกมา นี่นะทำยากก่อนมันออกมาระเบียงพี่ช่วยหน่อย เจ็บเจ็บเจ็บแล้วสวยตั้งให้ว่าปิดหน้าต่าง สวย
โอ้ไอวอลร้อย
ได้อยู่ได้อยู่
ขอบคุณนะ
มันอยู่ไกลมันอยู่ไกล
ใช้ skill
เฮ้ยโดนไฟดาวชุบได้ชุบได้
ทำลายเลย
ไม่กล้าสลิงมาหาเราหรอกมั้ง ผมไปเปิดคลังก่อน
ไปเลย ซองใหม่
มีโทก้อนแล้ว
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
มีซองยาว3กับ AW 2กระบอก
มีรถนะนี่
ไปเราเข้าไปลงกันกันพี่ ขับรถด้วย เพื่อนเรายังไม่เกิดเลยนี่นะ มันยังอยู่หรือเปล่า กลับมาหาแล้วนะยังอยู่หรือเปล่านะ มันจะไปแล้ว โล่งอยู่ แต่ข้างล่างน่าจะมี ข้างล่าง3ตัวพี่ มาเปิดตรงผมได้นะ
ไม่ไปห้องน้ำเลย
โคตรเบาอ่ะ เอาข้างๆเราก็ได้
ขอของหน่อย
มันไปไหนละ
ไม่รู้ ได้ยินเสียงเท้าขึ้นนะ
อ๋อนี่ไง
ไม่ได้ไปเล่นด้วยนะ
โอเค
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ได้แล้ว
Killing spree!
เราต้องลงข้างล่างนะอ้าว
เป็นตัวล่างหลอยเสย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ผมไม่มีสลิงอะ
อยู่บนหลังคาข้างนอก
ขอของหน่อย
คานลงไปได้ปะ
Killing spree!
มันตุย
ดาว2
Killing spree!
8ตัว ได้อยู่
ชิว โอ้ยไอตัวมาพวก
Killing spree.
เฮ้ย
โทก้อนล็อกหัวจัด
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ผมชุบพี่ขึ้นมา
จะยิงไอตัวชั้นลอย
ไหนวะ อุ้ยแดง
พบศัตรูแล้ว
Killing spree.
ตาย น่าจะเหลือตรงเพื่อนตัวสุดท้าย
ขอของหน่อย
โทก้อนคู่ใจ พี่มาแล้วเจ้า เอ้าไปไหนละอ๋อในคลัง เอ้ามันไม่รู้ว่าผมมาแล้วเนี่ย
อืม
แต่
คือ
สำหรับเกมที่1ของเราเนี่ยก็ได้จบไปแล้วนะครับทุกคนเป็นยังไงมีช็อตที่แบบว่าล็อกหัวปั๊บปั๊บปั๊บให้เห็นเฮ้ยหรือมันจะเป็นเทคนิคหรือมันจะเป็นความลับอันนี้เนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันยิงแบบแดงแดงเลยนะครับผมแต่เพื่อความชัวร์เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีก1เกมครับเป็นเกมที่2 Let's go โทก้อนแบบตึงๆ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
คือโทก้อนแพทนี้ทำไมมันรู้สึกว่าโหดขึ้นวะเวลามันอยู่ในตู้แล้วอะ
ไปตรงนั้น
มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยวะ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ความลับโทก้อนปรับใหม่ มีไหมวะไม่น่ามี แต่รู้สึกยิงหัวง่าย ยิงยังไงก็หัวยิงยังไงก็หัว ถ้าทรงมา ทรงได้คือหัวแน่นอน ฟ้า ฟ้ามีสี่คน
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
มันลงกับเราไหม ลงไหนวะทำไมมองไม่เห็นวะ
ไปแล้วพี่
มันเบี่ยงเหรอ
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
เกมนี้อยากเล่นสกากับโทก้อนเนาะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
หน้าผมพี่เต็มเลยตรง
ไปตรง
เอ้า
มาร์กอะ
นั้น
ทำไมตอนแรกไม่เห็นมันวะ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
พี่ เอาขึ้นนะ
กับพี่นี่อ่ะ
โอ้เม็ดเดียวเลย
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าไปรุ่น
อุ้ยหน้า
ดาวอีกดาวอีก
เจ็บ
พบศัตรูแล้ว
เจ็บเจ็บพี่เจ็บเจ็บ
โอเพ่นชุบเพื่อนได้ปะ
เจ็บจัดเลย
เดี๋ยวเหยียบเหรียญไปให้โอเพ่นชุบนะ
ได้พี่
มันอยู่ไอ้วอลม่วงเหรอ
เกี่ยวมาก
เจ็บมากป่ะริปเปอร์
เจ็บมากครับ
ฟองโจ๊กฟองโจ๊กไม่ช่วย อยู่ชุบคิวเลยนะ
ดาวหนึ่ง
Double kill.
ชุบบงเหรอ
ตายพี่ตายแล้ว
Triple kill.
อุ้ย
เจ็บโดนอะไรอ่ะ
โดนเสิร์ฟอะดิเจอเจ๊แกยิงว่ะ
เอาเพื่อนพี่
โดนเจ๊ล่ำ อุ้ยทำไมปั๊มยาไม่ขึ้นน่ะ เมื่อกี้เลือดเต็ม แต่จะล่วงเฉย
ลืมเลย
ตัวเดียว
ไหวชิวอะพี่
ครับ นั่นแน่เจ๊แกเชิงไม่ค่อยหนา
อันนี้มาแล้ว
ดาวดาว
Quadra kill.
ใจแกเต้นนะน่าใจเจ๊แกเต้นนะน่ามันล่อไป จังหวะชแวบ นี่ปะวะ ไม่น่ามีไปชุบก่อน ให้ชุบให้ ไล่เหยียบเหรียญกันหน่อยเด้อ ขาดอีกกี่เหรียญวะเนี่ยถึงจะได้สกาเอ้ยสกามันแลกได้ไหมไม่ได้เนาะ ก็ได้แต่ VS นี่หว่ากับโทก้อน
ไปที่คลังแสง
ผมได้เหรียญ500
สวย ไม่เจอสกาเนี่ยเหรอ บนฟ้ามันน่าจะมีสกานะ
นี่
ของอยู่นี่
พี่เดี๋ยว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอเคเดี๋ยวค่อยเอาเพราะว่ามันแลกไม่ได้เดี๋ยวชุบก่อน400ก็พอละ เฮ้ยมีตัวเฉย
พี่เดี๋ยวครับพี่
มีตัวมีตัวมีตัว เองเป็นใครเนี่ย
นั่น
มีขิดแล้วเก
คือเวลาสาวเจอพี่ก็ใจสั่นอ่ะดิเจอแบบ
Dominating.
พี่กล้ามล่ำเกิน กล้ามพี่แบบเป็นมัดๆอ่ะ
โคด้าใครอะพี่
มาขอเรียนหน่อย
โคด้าใครอะ เมื่อกี้
โคด้าคนลอยบนฟ้าดิ มันลอยข้างๆเองหรือเปล่าโคด้ามันทำงานนะเว้ย
ไม่มีอะผมดูบนฟ้าไม่มีใครเลย
ไม่รู้เหมือนกันทั้งนั้นนะ แต่ว่าในพื้นก็ไม่มีเหมือนกัน แต่พี่ว่ามันน่าจะลอยสวนกับเองอ่ะ เองน่าจะ ตาบอดไงเองหามันไม่เจอ ไป เฮ้ยนี่ไงสกา3ได้อีกแล้วอุ้ยสวยว่ะ
ขอของหน่อย
แจ๋วเลย เนี่ยปืนน่าเล่นแพทนี้ สกา VSS อย่างเงี้ย XM8 ก็น่าเล่นน่าเล่นหลายปืนเลยว่ะ มีแต่ปืนน่าเล่นคุณรู้ว่าปืนไหนน่าเล่นบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเพื่อนๆน่าเล่นทุกปืนเลย2 คะแนนโอ้โหดีไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรอยู่เป็นเพื่อน CRM ไม่เป็นไรน้องใน CRM เหงาพี่รู้ว่าเองไม่อยากเข้าไงเฮ้ย โอ้โหดิวทักแป๊บเดียวเกือบหลับ เอ้ยบ่เป็นอย่างน้องละ มีหนาวไหม ยังไงเราก็เข้าเว้ย ช้าแต่ชัวร์เฮ้ยมันล้มมันล้ม มันล้มได้ไงไม่รู้ โอ้รอยิงให้หน่อยได้ปะพี่นี้รอล็อกให้หน่อยนะ
อืม
นานอย่าโผล่นะหน้าหิวหน้าหิวหน้า นี่มันลอยมาตีกันแล้ว จังหวะนี้แหละจุดไคลแม็กซ์ อย่าดาวนะ มันอยู่หลังคอนเหรอ สวบเลย
ดาวแล้ว ดาวมันเจ็บมันเจ็บ เจ็บอยู่นะ
เฮ้ยทำไมรอบนี้ไม่เข้าหัววะ ปืนปลอม ต้องทิ้งก่อนมันเป็นสูตรครับ
ขอของหน่อย
ถ้าปืนปลอมมันต้องทิ้งออกก่อน
หมวกสาม หายครึ่ง
นาน มาดิ ปิ้ว
ขอบคุณนะ
ไปไหมน้อง อุ้ย มุมมันชะแวบอีกแล้ว เอาไปไหนแล้ว
แล้วผมมีตัวสองตัวเลย
เฮ้ยข้างบน
ขอของหน่อย
โอ้ยไม่มาอยู่
Unstoppable!
ชอบเลย
ดาว
ว่า
พอสามหาย
ไปไหนแล้ววะ ไอ้นี่มันวิ่งจนผมงงแล้วเนี่ย มันหายอ๋อนั่นไงใต้เท้าปั๊มยาอยู่
ใต้เท้าเรา
ผมไม่มีปืนสลิงว่ะ
ผมหมวกห้า
ผมรอดักข้างบนให้แล้วกัน พี่นี่เอามัน คามันคามัน เฮ้ยโดนเม็ดเดียวเลย มันอยากซ้ำ แต่ผมก็อยากลุก
ของหน่อย
เรียบร้อยลุกมาสวมหัวด้วย เป็นจ้า
ฮะ
อ้าวเองแพ้
อะไร
Rampage!
พี่ก็สูตรได้ไงอะน้อง
ไปหยิบปืนไฟทำไมผมไม่รู้
มันแน่
โอ้โห
อยากยิงพี่เหรอเจ๊ เหมือนเจี๊ยบ นี่เกาะสี่มันไปเอามาจากไหนวะ
ทุกกัน
ขอบคุณมากน้อง ได้เกาะสี่มาแล้วไปไหนนี่ไปชุบบ่ ไอ้ผมไปนี่นะผมไปแท่นนะ
เลย
ส่วนสลิงผมไม่มีด้วยวะ ผมอยากลองล่าดูอ่ะแพทใหม่มัน ตึงขึ้นหรือว่ามันไม่ตึง8อีลิมแล้ว น่ ก็เงียบ โดนดิ ลองเทสหน่อยสกาคู่กับ โทก้อน ดีไหม มีคนชุบกันอยู่เรือมาหาผมได้ปะ
ไปตรงนั้น
ริปเปอร์มาดิริปเปอร์ไปเรือดีกว่า
ได้ครับ
มารอซ้อนหน่อยนะล็อตแรกน่าจะไหวอยู่แต่ล็อตสองไม่น่าไหว รีบมาเด้อ
ได้ครับ
พี่สเกลก่อนสังเกตลาดราว เหมือนจะเกิดซะด้วย ปล่อยมันเกิดเลยแล้วกัน นั่นแน่ เฮ้ยมีสองคนนี่มา เอาลุกแล้ว นั่นหัวแดง
มาแล้ว
อะไรน้อง
ด้านบนด้านบนมีพี่
อุ้ยเจ็บมากมันอะ
ผมเห็นฟ้าร้อง ฟ้าร้องพี่ฟ้าร้องฟ้าร้อง
ฟ้าร้องแล้วเกี่ยวอะไรกับในเกมวะเนี่ย
ไม่รู้พี่
โดน ด้านว่าแล้ว เฮ้ยโทก้อนมันยิงหัวคมขึ้นนะเว้ยเดดบูอะ แพทใหม่โทก้อนโหดขึ้นครับ
Killing spree! Killing spree!
ไปที่คลังแสง
เฮ้ยเวอร์ เวอร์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  ยิงแต่หัวแต่หัวเลยว่ะ เอ้ยข้างล่างมีตัวเอ้ยข้างบนก็มี
ใครเนี่ย
มันอยู่บนยอดๆเลย
ยิงไม่รู้เรื่องเลย
วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปล็อกให้อยู่ ล็อกให้อยู่ นั่นมันตายวอแล้ว
ไม่กระสุนตัวจะลิงกันดิ ไอมีขึ้นนะครับ
พี่เอง ไอ้ไม่ขึ้นพี่ขึ้นเองจ้า
ฮะ อะไรเนี่ยตายแล้วเหรอ
ดาว
โอ้โห
ไอ้ริปเปอร์มันไหวปะวะริปเปอร์น้อง
Killing spree!
ไม่ออกเลยพี่วันนี้
เล่นไม่ออกบอกใครไม่ได้ น้องไม่ยอมเดี๋ยวพี่สิจัดให้เอง
วันนี้ ก็ชีวิตไป
ไม่ใช่มันไปแล้วเหรอโอเว่นมันไปไหนแล้ว อ๋อนี่ไงซ้ายมือ
ไป
เดี๋ยวดูนะโทก้อนเข้าหัวนะ
เฮ้ยไปไหน
นั่น
อะไรไว้
ตายก่อน
อะไรไว้หืมอะไรไว้หืมหืม
ล่าแชมป์ เฮ้ยมีคน อีกแล้ว โหนมาเร็วโหนมาเร็ว
ได้ครับได้ครับ
ดาวไหนวอไหนวอ
อยู่เสร็จเป็น
Killing spree!
จ้าเอ๋โอ้โหมันจะเพลินอะไรขนาดนั้นนะ
Killing spree!
คืออะไรอะพี่
เฮ้ย ราชานี่หว่า ราชาเดช
หาย
โอ้
อย่าเอเบบี้
Wipeout.
หมดแล้ว
เบิดตี
ไปทางซ้ายก็ได้เรา โอ้ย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 เกือบหล่น
จริงครับ
เกิดไม้
จริงครับ
14 elim แล้วโอ้โหเพลินจัดเกมนี้ ต้อง20แล้ววะ ต้อง20ไปเคลียร์นู้นอะริปเปอร์ดูดิมีคนปะ เคลียร์เหลืองอะ
ไม่มีนะครับ
ใช่เหรอ เคลียร์นู้นดิไม่ใช่ที่เอ็นอยู่นะเคลียร์ข้างหน้านู้นอะ
ไม่มีพี่ เห็นไหน อ๋อโอเคครับ
เออนั่นแหละเอ็งเดินไปดูดิ
มีครับมี ด้านล่างพี่ด้านล่างด้านล่าง
พบศัตรูแล้ว
พี่โหนไปรอดปะวะ ไปเร็ว พี่มาแล้วน้อง ตามมาตามมา พี่แทรกแซงระบบแล้วมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
เท้าขึ้นพี่เท้าขึ้นเท้า ข้างล่างพี่ข้างล่างข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่
ไหน
พี่คุมข้างบนไว้ให้ พวกเองเคลียร์มันเลยข้างล่าง
เท้าขึ้นอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะโผล่มาหน่อยดิ
เนี่ยอยู่ใต้เท้าเนี่ยใต้เสาเนี่ย เออนั่นแหละเอา
ติด พี่ เอาบอส
พี่ดูลงกันไว้ให้อยู่ แต่ว่าพี่ก็อยากรัดเหมือนกัน โอเค
นี่ไงตัวเนี้ยมันผมจำได้
ไป เฮ้ยมีรถมาโบกเลย
จอดนะครับ
จอดแล้ว
จอดไหนอ่ะ
นี่อ่ะ เอ้า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโหเกือบล้ม
ไอ้
อยู่คอนอยู่คอน ดาว
Killing spree.
โอ้โหเกือบล้มเฮ้ยแรงมากเลยว่ะเฮ้ยทำไมมันปืนแรงอย่างนั้นน่ะมันยิงเป็นสายปุ๊บเลย
อยู่แท่นก็มีนะพี่
ไอเดด
อ่ะ
อยู่แท่นก็มีนะพี่เอ้ย
มีคน donate มา
ขอบคุณครับการ์ด 40 บูท
เอาโทก้อนวิทยาทรง
มีใครมีโดรนไหม เฮ้ยนู่นนู่นนู่น รู้สึกว่าปุ่มยิงเยอะมันลากหัวไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะ ลดก่อนนะ
เจาะอยู่พี่ไม่มี
ยิงสกาไม่ค่อยเข้าหัวเลยแต่โทก้อนโคตรลั่น
ตัวอะไรฝั่งนู้นอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยตีหนึ่งพี่ตีหนึ่ง
ช่วยกันยิงช่วยกันยิง
อยู่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างแล้วล่างหินอ่ะ
พี่รอยิงแท่นอยู่
เฮ้ย ผมโดนเปิดผมโดนเปิด โดนเปิดหัวโดนเปิดหัว เราได้เปรียบไปไหนพี่
ได้เปรียบดิ กัปตันเดชเขาพามาเล่นตรงนี้แล้วอ่ะ
ยิงยับ
กัปตันเดชพาลุย
ยิงยับบอกเลยยิงยับ
ข้างแสงก็มีว่ะ
ยิงยับ ข้างแสงในตัวขี่รถสปอร์ต
เอ้ยบ้านไอ้สลิงนี้ก็มีใช่ไหมนี่ เนี่ยมันยิงอยู่เนี่ยเสียงจิ้วจิ้วจิ้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ใจเย็น
มันอยู่หลังกระบองเพชร
กระบองเพชรต้นใหญ่มาก
ปิดตัวมันมิดเลยอ่ะ ตอนนี้คือหน้ายิงทุกทางมากเลย บอกตามตรง เอ็งวิ่งขวาได้ปะเอ็งกระโดดไปชาร์จขวาได้ปะพี่ล็อกกระบองเพชรให้ไปเลย ไปชาร์จขวา
ปั๊บ
เออไปเลย วิ่งให้มันเห็นก็ได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันยิง
สลิงมีสลิง
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไปเลยไปเลยไปเลยเข้าไปหามันเลย เร็ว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 เออเออไปไป เออไปสวย ง่ายๆสบายสบาย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ดาวอีกหนึ่ง เออเหลือข้างล่างฝั่งแท่น ต้นไม้วิ่งที่นี้
Killing spree.
สวย
เจ็บ
ตอนนี้เรา8ตัว ไอวอลน่าจะมีอีก นั่นวิ่งแล้ว ไอวอลสีเขียว
พบศัตรูแล้ว
ไหนวะ ไอวอลม่วง พี่ขอเฉิดได้ไหม3ตัวนี้พี่จะถึง20พอดี พี่ขอเฉิดเลยนะ อ้าวมันตายวงเหรอ
ใช้ skill สนามเลือดเลย
ขอนะขอนะ ขอนะขอนะ ขอเฉิดนะ เอ้า
ยิงโคตรฟรีอ่ะ
จะเอ๋ เสี่ยวไปใส่บักละ โอ้ยไอ้นั้นไม่น่าตายวงเลยน่าจะถึง20แจ๋ว ได้อยู่โทคอนก็ถือว่าช่ำอยู่ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับทุกคนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมที่ดูมาถึงจนจบกันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย